มาช่วงสุดท้ายของรายการนะครับไปดูการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กันสักนิดหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมแล้วก็คาดการณ์การเคลื่อนไหวในวันนี้นะจะมีหลักๆสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือกลุ่มราษฎรกลุ่มวีโวแล้วก็กลุ่มแนวร่วมของกลุ่มราษฎรนะครับจะจัดกิจกรรมกันในสามช่วงเวลาก็คือตอนเช้าตีห้าถึงเจ็ดโมงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยช่วงที่สอง
อือฮึ
สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจะเคลื่อนขบวนจากอนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาไปยังรัฐสภาที่เกียรติกายจะเดินอ้อมนะครับใช้เส้นหลักๆก็คือพระรามที่หกเนี่ยวกกลับเข้าไปที่เกียรติกายแล้วก็ช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานัดกันที่สกายวอล์กปทุมวันจะจัดกิจกรรมร่วมกับแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มประชาชนคนไทยโดยทนายนกขาวคุณนิติธรล้ำเหลือตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาที่แยกอุรุพงศ์จะเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มไทยไม่ทนนำโดยจตุพรพรหมพันธ์นัดหมาย สิบหกนาฬิกาบริเวณแยกผ่านฟ้าหากมีมวลชนจำนวนมากจะไม่เคลื่อนขบวนแต่หากมวลชนน้อยจะเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลฝั่งโรงเรียนราชวินิตนะครับ
ค่ะ
ทางบชนเนี่ยเตรียมความพร้อมกองกำลังตำรวจไว้ประมาณสิบเจ็ดกองร้อยก็ สองพัน กว่าคนด้วยกัน แล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องการชุมนุมพรกฉุกเฉินควบคุมโควิดก็จะต้องมีการลงโทษรวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดส่วนกรณีการนำผู้ชุมนุมที่มีเงื่อนไขการประกันตัวตำรวจบอกไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ค่ะ
ก็จะรวบรวมหลักฐานหากทำผิดเงื่อนไขก็จะเสนอต่อศาลในการ ยกเลิกการปล่อยชั่วคราวต่อไปนะครับ
อือฮึ
ส่วนคดีผู้ชุมนุมจนถึงปัจจุบันมีทั้งหมดแล้วเนี่ยสองร้อยสิบเจ็ดคดีเป็นคดีชุมนุมทั่วไปหนึ่งร้อยหกสิบสี่คดีความมั่นคงห้าสิบสามตำรวจสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคดีอยู่ระหว่างสอบสวนห้าสิบแปดคดีการสอบสวนอยู่ชั้นระหว่างพนักงานสอบสวนและส่งสำนวนให้อัยการไปแล้วบางส่วนแล้วก็อยู่ในชั้นศาลแล้วสามสิบคดีแบ่งเป็นชุมนุมทั่วไปสิบเก้าแล้วก็ความมั่นคงอีกสิบเอ็ดคดีครับ
ค่ะส่วนที่ดูภาพนิดนึงค่ะเมื่อเช้าขอบคุณภาพจากใน TWITTER นะคะเมื่อเช้าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยผู้ชุมนุมบางส่วนมาแล้ว
ครับ อืม
เห็นคนนึงไม่แน่ใจน่าจะเป็นไม้จากนอกนะก็ก็มาแล้วด้วยนะคะแล้วก็มีกลุ่มน่าจะเป็นตามชื่อเขานะกลุ่มนักเรียนเลวนะที่ไปร่วมชุมนุมด้วยตรงนี้
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
กลุ่มนี้ก็คือใช้พื้นที่บริเวณนี้ใช่ไหมมาดิฉันไม่น่าจะใช่ใช่ไหมโอเค
อ่าใช่ใช่ผมว่าใช่ครับ
นะ
ก็ยังไงก็หลีกเลี่ยงเส้นทางกันก่อนแล้วกันนะนี่เขาลงมาอยู่บนถนนแล้วนะครับ
อานนท์ก็ไปแล้ว คือหลายคนเนี่ยเนื้อหาไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเรื่องของที่เขาค่อนข้างไม่สบายใจคือเรื่องของโควิด
อืม อืมอืม ครับ
อย่าลืมว่าแกนนำหลายคนติดแล้วเขาอาจจะมีภูมิแล้วไงแต่หลายคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วอะไรก็ก็เว้นระยะห่างได้ก็เว้นระยะห่างนะคะ
ใช่ อ่า ครับแล้วจะดันเพดานไปไหนเนี่ยภาพที่อยู่ข้างหลังว่ากันไปแล้วกัน
หนูจะดันไปไหนลูกนะ
ครับ
ไปดูที่สภากันบ้างค่ะการประชุม เพื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเพิ่มเติมเละค่ะพลังประชารัฐเละเลย
อืม
จนคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยต้องพูดนะคะว่าทางพลังประชารัฐเองเนี่ยเขาเสนอไปห้าประเด็นสิบสามมาตราด้วยกันไอ้มาตราอื่นไม่เป็นไรแต่มาตราที่โดนหนักๆคือหนึ่งสี่สี่กับหนึ่งแปดห้านะคะ คุณไพบูลย์ก็เลยบอกว่าเอ่อเมื่อมีสวทักท้วงกันมาไม่ใช่ทักท้วงอ่ะเขาเขาตำหนิเลยล่ะนะคุณไพบูลย์ก็บอกว่าเห็นด้วยแหละแล้วรับปากนะคะอย่างหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยก็อยากจะรับวาระหลักการวาระแรกไปก่อนแล้วไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการตนและพรรคเนี่ยจะเสนอแก้ไขเองเลยหนึ่งสี่สี่นะคะจะได้คงความเข้มข้นของรัฐธรรมนูญปีหกสิบเอาไว้แต่ขอหารือว่าควรจะพิจารณาถึงเจ้าหน้าที่สำนักงบที่ได้รับผลกระทบจากมาตรานี้ก็จะหาวิธีผ่อนคลายนะคะเพราะว่าก็เกรงว่าเจ้าหน้าที่สำนักงบอาจจะไม่กล้ามาเป็นกรรมาธิการเพราะเดี๋ยวจะไปเข้าข่ายว่าแทรกแซง ส่วนหนึ่งแปดห้าค่ะอันนี้ก็โดนทักท้วงเช่นเดียวกันนะนะก็รับปากค่ะว่าถ้ารับหลักการวาระแรกไปแล้วเนี่ยจะไปผลักดันในกรรมาธิการให้คงหลักการเรื่องการป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงเอาไว้แต่จะขอเพิ่มเติมให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะคือโดยยกเว้นกรณีสสสวไปติดต่อหน่วยงานรัฐเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนตรงนี้จะให้ถือว่าไม่เป็นการแทรกแซงนะคะ
ครับ
อ่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณอนุชาบุรพชัยศรีค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยเลยว่าพลเอกประยุทธ์เองยืนยันไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตราหนึ่งสี่สี่และหนึ่งแปดห้าของรัฐธรรมนูญปีหกสิบเพราะว่า วางหลักการสำคัญเอาไว้คือเขาไม่อยากให้คนที่มีตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นสสสวเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเพิ่มเติมนะคะก็สามารถลดตัดทอนอะไรได้ตรงนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันการคอร์รัปชันเลยก็ว่าได้นะคะอย่างไรก็ตามนายกเห็นด้วยจัดทำข้อเสนอโครงการแต่ละจังหวัดให้ประชาชนมีส่วนร่วมหนึ่งแปดห้านะคะตรงนี้เนี่ยนายกบอกว่า ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมเนี่ยนายกบอกว่าเห็นเป็นหลักการที่ถูกต้องที่สุดแล้วคือป้องกันการเข้ามาแทรกแซงก้าวก่ายนะคะนายกเองก็ติดตามการอภิปรายด้วยก็ทราบว่าจะมีการขอเสนอหนึ่งสี่สี่และหนึ่งแปดห้าดังนั้นในฐานะนายกและประชาชนคนหนึ่งไม่เห็นชอบกับการเสนอแก้ไขค่ะ
ครับอีกวาระหนึ่งที่ถกเถียงกันค่อนข้างมากคือคือการแก้มาตราสองเจ็ดสองนะครับเรื่องของปิดสวิตช์สวเมื่อวานนี้รังสิมันต์โรมเนี่ยพูดถึงประเด็นนี้บอกว่าสวมาจากการเลือกของคสช.เป็นอุปสรรคในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแม้ประชาชนอยากจะเห็นนายกเป็นคนอื่นแต่หากสวไม่ยอมก็ต้องทนอยู่กับคนเดิมสองเจ็ดสองเป็นการแช่แช่แข็งประเทศไม่ให้เดินหน้าไปสวชุดนี้ได้ใช้อำนาจที่ตนเองมีทำลายความรู้สึกและความหวังของคนรุ่นใหม่และพี่น้องชาวไทยที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงทำไมต้องเสียเงินภาษีของประชาชนเข้ากระเป๋าคนกลุ่มนี้มาขี่ประชาชนที่อวดดีว่าเลือกผู้นำได้เก่งนะครับขอให้สนับสนุนการยกเลิกสองเจ็ดสองแล้วก็คิดรวมเลยไปถึงการยุบสวเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นหากเปิดประตูบานแรกสำเร็จนำไปสู่การจัดตั้งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็ไปต่อได้นะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็หลังจากรังสิมันต์โรมอภิปรายเสร็จเนี่ยคุณกิติศักดิ์วัตรัตนวราหะก็ลุกขึ้นประท้วงท่อนที่บอกว่า
คือโรมไปใช้คำว่าสำเนียกไงอ๋อ
อืม ขอให้สวสำเนียกตัวเองแล้วก็สละอำนาจนะครับบอกว่าสวในบทเฉพาะกาลเนี่ยมีประชาชนลงมติสิบหกล้านคนสสที่กำลังอภิปรายมีพื้นที่หรือไม่คะแนนที่ได้มาก็มาจากการปัดเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดคำนี้เสร็จโอ้โหลุกขึ้นมาประท้วงกัน
ตะเตือนไป
พึบพับพึบพับเลยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าประธานปล่อยให้สวลุกขึ้นมาประท้วงโดยไม่ชี้แจงว่าผิดข้อบังคับข้อไหนแบบนี้ไม่ได้ต้องควบคุมการประชุมให้ดี
อืม
คุณพรเพชรวิชิตชลชัยรองประธานรัฐสภาที่เป็นประธานในการประชุมก็เลยขอให้คุณกิตติศักดิ์เนี่ยชี้แจงว่าจะประท้วงในข้อไหนแล้วก็อย่าไปเสียดสีคนอื่นคุณกิตติศักดิ์ก็เลยนั่งลง
อืม
แล้วก็บอกบอกกลับไปด้วยว่าหากพาดพิงถึงสวก็จะประท้วงอีกนะแล้วก็ยอมนั่งลงนะแต่บางคนก็บอกว่าก็โดนแซวกลับไปเหมือนกันเพราะแม้กระทั่งคุณไพบูลย์นิติตะวันเองก็เป็นสวปัดเอ้ยเป็นสสปัดเศษเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะค่ะ ปัดเศษ อ่าเพราะฉะนั้นก็แบบขอให้ให้เกียรติด้วยอะว่ากันไปแล้วกัน
อืมอืมแต่เท่าที่ดูส่วนใหญ่ก็ผ่านวาระหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวก็จะไปแก้ในชั้นกรรมาธิการกันนั่นแหละ
แล้วให้เขาไปตีกันเองเรื่องบัตรเลือกตั้ง
เออ เออ
เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ติดตามเรื่องของการชุมนุมนะคะทั้งหลายจุดจากสามกลุ่มด้วยกันนะคะหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ